ข่าวด่วนครับข่าวด่วนข่าวด่วนครับท่านผู้ชมครับ ข่าวด่วนนะครับตื่นเต้นสุดๆเลยครับเพื่อนๆครับท่านผู้ชมครับผมตอนนี้นะครับล่าสุดนะครับเพจบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับเปิดเผยมาเป็นแบบ Official กันแล้วนะครับเมื่อวานนี้นะครับเมื่อวานนี้ 5 โมงเย็นนะครับผมก็ประกาศออกมาแล้วนะครับว่าสุภโชคสารชาตินะครับผมจะ มีสัญญายืมตัวไปลุยศึกเจลีกนะครับกับคอนซาโดเร่ซัปโปโรนั่นเองนะครับเพื่อนๆครับโอ้โห นะครับระยะเวลา 6 เดือนนะครับและก็ออปชั่นซื้อขาดนะครับถ้าถูกใจติดใจในลีลาแสดงแห้วของสุภโชคสารชาตินะครับผม จะได้ไปลุยเจลีกแล้วนะครับผมโอ้รอมาอย่างยาวนานนะครับด้วยวัยสุภโชคสารชาติหน้าตอนนี้น่าจะประมาณ 23 ปีเนาะก็มีโอกาสที่จะไปท้าทายและเติบโตในเจลีกเชื่อแน่ว่าสุภโชคสารชาติของพวกเรานะครับจะไปโชว์ฟอร์มระเบิดระเบ้อที่ ซัปโปโรเจลีกแน่นอนนะครับผมด้วยโปรไฟล์ที่ต้องบอกว่า สุภโชคสารชาติไม่มีอะไรที่จะต้องมาพิสูจน์อีกแล้วในส่วนของไทยลีกฟุตบอลไทยนะครับไม่ว่าจะประสบความสำเร็จในการแชมป์ลีกในประเทศไทยต่างๆมากมายกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดการติดทีมชาติทุกรุ่นนะครับชุดใหญ่จนมาถึงชุดใหญ่นะครับผมก็ไม่มีอะไรที่ต้องพิสูจน์ในประเทศไทยแล้วสิ่งที่ท้าทายใหม่นั่นก็คือการไปลุยนะครับผม ก็คือมาตรฐานการเล่นที่สูงกว่าไทยลีกนั่นเองนั่นก็คือเจลีกญี่ปุ่นนั่นเองครับการเริ่มต้นกับคอนซาโดเร่ซัปโปโรก็เป็นสิ่งที่เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีนั่นเองนะครับผมเชื่อแน่ว่าถ้าปรับตัวได้ปรับจูนได้ จะต้องโชว์ฟอร์มระเบิดระเบ้อ ได้ยิงประตูกันระเบิดระเบ้อแน่นอนครับโอ้เลื้อยนะครับเลื้อยกระชากลากเลื้อยแน่นอนนะครับผมด้วยสภาพร่างกายของสุภโชคสารชาติและความแข็งแกร่งการเล่นใน speed บอลของเจลีกผมเชื่อแน่ว่าเจ้าเช็คสุภโชคสารชาติสามารถเล่นได้แน่นอนนะครับตื่นเต้นที่จะได้ตามเชียร์คอนซาโดเร่ซัปโปโรกันอีกครั้งหนึ่งมากู้วิกฤตแต่ตอนนี้ซัปโปโรอยู่ท้ายตารางใช่ไหมอยู่โซนหนีตกชั้นหรือเปล่าเนี่ย หรือว่าฟอร์มกระเตื้องมาบ้างแล้วหรือยัง ถ้าดูณตอนนี้ครับท่านผู้ชมครับซัปโปโรอยู่อันดับที่ 9 ของตาราง J League นะครับก็อยู่ในโซนที่ปลอดภัยอยู่นะครับปลอดภัยอยู่แต่วิโซโกเบนี่แม่งล่วงไปนู่นน่ะเข้ารอบ ACL แต่แม่งมึงล่วงมานี่เลยเหรอโอ้โหทีม เขาเรียกว่าทีมท่าเรือแห่งการท่าเรือแห่ง เกาะญี่ปุ่นหรือว่าแมนยูแห่งเกาะญี่ปุ่นหรือเปล่าเนี่ยเจ้าบุญทุ่มเนาะ อยู่บ๊วยของตารางเลยวิโซโกเบตอนนี้นะแต่ซัปโปโรดูดีกว่าเยอะครับซัปโปโรอยู่อันดับที่ 9 ของตารางคะแนนนะครับซึ่งนั่นแปลว่าหมายความว่า ทางด้านของสุภโชคที่จะไปนี้นะครับก็ไปช่วยในส่วนของเกมรุกที่จะ ไล่ล่าแต้มนะครับเพื่อทำอันดับให้ดีที่สุดของคอนซาโดเรซัปโปโรนั่นเองเพจทางการนะครับเพจทางการนะครับอันนี้ไม่มโนนะครับเพจทางการบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับก็เปิดเผยเป็นที่เรียบร้อยแล้ว Official นี่เจ้าของ คุณอะไรนะคุณฮิโรกัสึ มิกามินะครับอันนี้ก็เป็นประธานสโมสรนะเขามาเองเลยนะ เขามาเองหรือเปล่าวะอันนี้คนนี้หรือเปล่าคนนี้เขามาเองวะ ไม่รู้อ่ะอันนี้น่าจะเป็นเจ้าหน้าที่หรือว่าตัวแทนนะครับเอเย่นหรือเปล่านี่ไม่แน่ใจนะอันนี้น่าจะเป็นตัวแทนของซัปโปโรเนาะ ทางด้านประธานก็เปิดเผยนะครับได้เดินทางมาเองได้เดินทางมาพบกับปะพูดคุยและยื่นข้อเสนอท่านประธานมาเองนะท่านประธานซัปโปโรมาเองนะครับผม นะครับผมเชื่อแน่ว่าแฟนบอลไทยจะกลับมาเชียร์ซัปโปโรอย่างคึกคักอีกแน่นอนนะครับท่านผู้ชมครับผม ตื่นเต้นนะครับอ่ะเต่านิวส์รายงานครับสำนักอื่นเขารายงานกันหมดแล้วแต่ผมตื่นเต้นแบบว่าความรู้สึกช้านั่นเองครับ สวัสดีครับ